ที่เห็นอยู่ไม่ใช่ Isuzu ตัวธรรมดาเป็น ISUZU MU-X The Next Peak ที่มีชุดตกแต่งถึง สิบหก อย่าง รวมราคาแล้วต้องบอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียว เพราะเจ้า ISUZU MU-X The Next Peak ตัวนี้มีสเกิร์ตหน้า มีสเกิร์ตหลัง สเกิร์ตข้าง สปอยเลอร์ แล้วก็คิ้วล้อ ห้า อย่างแรกนี้ต้องบอกว่าเป็น aero part ที่ค่อนข้างสวยงาม ในขณะที่มีโช้คอัพสปริงโหลดคู่หลัง ชุดปีกนกโหลด ชุดลูกหมากกันโคลงคู่หน้า แล้วก็ชุดลูกหมากกันโคลงคู่หลัง เป็นช่วงล่างที่ต้องบอกว่าเสริมเข้ามาเพื่อความปลอดภัย แล้วก็การขับที่ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว ในขณะที่มีลูกยางกันกระแทก ชุดเพลาเลื่อนกันโคลง เบรกคาลิปเปอร์ อาร์ แปด หก จุด พร้อมจานเบรก High Carbon Plus ชุดดิสเบรกหลัง อาร์ สาม ล้อเลนโซ่รุ่นแจ็คเกอร์ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ยางโยโกฮาม่า Advanced Sport ขนาด สองหกห้า ห้าสิบ ทั้งหมดนี้สำหรับ ISUZU MU-X The Next Peak ราคาชุดตกแต่งอยู่ที่ สามแสนหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปดูกันได้ที่ Isuzu ทั่วประเทศ